เนี่ยสังเกตใจของเราไปเรื่อยนะเราจะเห็นไตรลักษณ์ ร่างกายเราก็มีไตรลักษณ์ใจเราก็มีไตรลักษณ์ หลวงปู่บอกให้ทำญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปตาไม่เลือกรูป นะ จิตก็ไม่เลือกอารมณ์ เลือกไม่ได้แล้วแต่อารมณ์อะไรมันจะมา กุศลวิบากส่งผลมาก็ได้รับอารมณ์ที่ดี อกุศลวิบากส่งผลมาก็ได้รับอารมณ์ที่ไม่ดี นะ นี่พอกระทบอารมณ์แล้วนะ จิตใจมีความเปลี่ยนแปลง กระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจโทสะเกิดมีสติรู้ นะ ตามดูไปเหมือนดูคนอื่น เหมือนเราดูละครตัวละครกระโดดโลดเต้นไป ตัวนี้ตัวดีตัวนี้ตัวร้ายนะ ตอนนี้บทรักตอนนี้บทโกรธตอนนี้บทอิจฉาตอนนี้บทกลัวอะไรเงี้ย เนี่ยดูละครนะละครเป็นรูปที่เราดู มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่ได้บังคับมัน ดูจิตดูใจก็เหมือนดูละครนะ ตัวละครในใจของเราก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวตัวโกรธก็แสดงบทบาท เดี๋ยวตัวโลภก็แสดงบทบาทเดี๋ยวตัวหลง ตัวฟุ้งซ่านตัวหดหู่ แสดงบทบาท เดี๋ยวเป็นตัวดีมีเมตตากรุณาเดี๋ยวเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ย เป็นตัวอิจฉา ในใจเรานะแสดงละครอยู่ตลอดเวลา ดูละครในใจเรา ในลักษณะเดียวกับที่เราดูละครข้างนอก เวลาเราดูละครข้างนอกหรือเราดูโลกภายนอกนะเราไม่ได้สั่ง เราสั่งไม่ได้เราเป็นแค่คนดูเราไม่ใช่ผู้แสดงไม่ใช่ผู้กำกับไม่ใช่คนเขียนบท นะ แล้วเราก็ไม่ใช่นักวิจารณ์เราดูไป ในจิตเรานี่เหมือนกัน เราดูจิตมันแสดงไป เราไม่ใช่ผู้กำกับไม่ต้องไปสั่งมันไม่ใช่คนเขียนบทว่าต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะต้องสงบนะอะไร ไม่ใช่ มันเป็นยังไงก็รู้ไปอย่างนั้นแหละเหมือนที่ตาเห็นรูปรูปเป็นยังไงก็รู้ไปอย่างนั้นแหละ นะ ใจกระทบอารมณ์แล้วใจมันเป็นยังไงก็รู้ไปอย่างนั้นแหละ